เพลงของเรา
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 เพลงของเราค่ะ
เพลงของเรานะครับ
เพลงของคุณ
เพลงของจูน
เพลงของดัง
เพลงของเป้อารักษ์
เพลงของเบนซ์พรชิตา
เพลงของป๋องกพลทองพลับครับ
เพลงของเราครับ
เพลงของเราค่ะ
เพลงของเราเพลงของเราเพลงของเราครับ
เอาไปซ่องเพลงของเรา
ใช่แล้วครับมันเป็นเพลงของเรา
คิดว่าเพลงของเราของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าเพลงเพลงนั้นก็น่าจะคลิกอะไรกับคนคนนั้นในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง
เนื้อหามันใช่เพลงมันโดน
โดนฮะโดนฮะ
ฟังครั้งแรกแล้วก็ลืมไม่ลงจริง
บางทีมันเป็น moment นะโอ้ยตอนนี้ต้องเพลงนี้เลยอารมณ์นี้คิดถึงเพลงนี้
เชื่อมโยงกับสภาพจิตใจเราในช่วงเวลานั้นๆ
ตอบคำถามในใจพี่ได้แล้วก็ให้กำลังใจพี่ได้
พวกอกหักอะไรอย่างนี้เราฟังเพลงเราก็รู้สึกว่าโอ้ยอินเพลงต่อ
แค่เมโลดี้สวยประโยคเดียวโน้ตตัวนี้มันแบบมันจี๊ดใจแล้วเกิน
นอกจากท่วงทำนองที่ไพเราะแล้วเนื้อหาครับเนื้อหาของเพลง
เนื้อเพลงเนี่ยมันจะทำให้เราแบบจินตนาการตาม
นึกถึงความทรงจำตอนเด็กๆ
เพราะเพลงของเราน่าจะครอบคลุมไปถึงความผูกพัน
มันจะติดอยู่ในใจตลอดมา
อยากฟังอยู่บ่อยๆพอเวลาเราฟังเพลงนี้เราก็จะมองถึงตัวเอง
ฟังปุ๊บโอ้โหกางเกงขาสั้นสายมัดจมมันลอยมาเลยสมัยที่เราเตะบอลกับโค้ช
ไม่ว่าเราจะอายุโตมากขึ้นเท่าไหร่แล้วแต่พอเรานึกถึงเพลงนี้ปุ๊บมันทำให้เรายิ้มได้เลย
ยิ้มเล็กๆเวลาคิดถึงตอนเราป ห้า ป หก
มันทำให้เราผ่านอะไรหลายๆอย่างไปได้
อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วย
ฟังแล้วแบบมันคึกคืนมันคึกคลักให้พลังงานให้พลังใจ
ทำให้เพลงธรรมดาธรรมดาเพลงนั้นน่ะลึกซึ้งมีความหมายแล้วก็ลืมไม่ลง
นี่แหละค่ะคือเพลงของเรา
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง ถ้าลอยไม่ได้ยิน
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจ
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
เห็นเธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยอยู่เฉยๆใครต่อใครยังไว้วัน
มาเลยมาเลยซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์
ไปฉันลงและ
ทุกทุกอย่างที่อยากคิดอยู่
ตัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไป
เธอจะอยู่หรือไปสักวันทุกคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน
เพลงของเราเหรอจริงๆมันควรจะสะท้อนคนนั้นๆออกมาได้
การแต่งตัวมิได้บ่งบอกรสนิยมที่แท้จริงเพลงที่คุณฟังต่างหากที่บ่งบอกรสนิยมของคุณ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็จะขึ้น status บี บี เป็นเนื้อเพลงก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของเราในเวลานั้นๆ
อารมณ์หลายอย่างของมนุษย์เราเราไม่สามารถบอกเป็นคำพูดได้ เพลงสามารถทำได้ครับผม
เพลงมันเป็นอะไรที่แปลกเนาะเกินกว่าการพูดคุยปกติมันมีทั้งสาระและบันเทิงอยู่คนคิดขึ้นมาคนแรกมันเก่งมากๆ
อ๋อหรือเพลงมันสั้นมั้งเพลงมันสั้นแล้วมันก็เลย condense อ่ะมันกลั่นมันรวมตัวกันอย่างควบแน่นมากอ่ะที่จะดึงดูด อารมณ์ทุกอย่างเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถ้าเราเจอเพลงที่โดนใจเราก็เหมือนกับเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ค่ะ
คือมันเหมือนเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ ที่คุยกับเรา
สำหรับคนที่เขาไม่มีใครจริงๆเนี่ย เขามีเพลงอยู่กับเขาแล้วบางทีมันทำให้เขาลุกขึ้นมาแล้วเห็นชีวิตเขามีคุณค่าได้
อยู่ที่ไหนนะความรักช่วยเข้ามาทักหัวใจของคนคนนี้
เพราะมีเธอ ชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟ
แค่เพียงได้รู้ ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้น ที่ฉันต้องการ
ที่ไหนเมื่อไรแค่ไหนเท่าไรก็ยังเหมือนเธอ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใครเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
ฉันแค่ไม่รักเธอ เธอก็ไม่ได้ผิดแค่เธอไม่พอ
ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง
เพลงเนี่ยมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตหรอกแต่ว่ามันเป็นชีวิตของผม
มัน drive เราทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะคือว่าเราชอบเพลงเรียนหนังสือไปเรียนภาษาอังกฤษก็เรียนจากเพลงทำกิจกรรมอะไรก็ตามเราจะต้องเอาเพลงมาเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ
เพลงบางเพลงมันสั่งสอนเราได้นะครับมันสามารถยกระดับจิตใจของเราขึ้นมาได้ทำให้เราอยากเป็นคนดีกว่าที่เป็นอยู่นะ
ถ้าก่อนหน้าที่เราจะมีเพลงผมว่าก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าอะไรแต่แบบถ้ามันมีแล้วอ่ะมันขาดไม่ได้
พระพุทธเจ้าสอนให้เราละวางทุกอย่างแล้วผมขอเหอะผมขอฟังเพลงได้ปะ
กว่ามันจะสร้างเนื้อร้องทำนองกว่าจะได้มันลำบากนะเราควรจะมีสุนทรียภาพในการบริโภค
ถ้าใส่ใจกับมันชีวิตจะสนุกขึ้นมาก
ได้โปรดหลงกับเพลงที่คุณรัก เพราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นจนคุณจะตกใจครับ